โอเค คราวที่แล้วเวทีนี้ตั้งอยู่ที่สามย่านกรุงเทพไม่เคยคิดว่าจะได้ขึ้นมายืนต้องขอบคุณชาวแกลงสามย่านที่นี่ทำให้ผมมายืนที่นี่อีกครั้ง
คนเยอะมากๆ มีเท้าพิทักษ์เอง
พี่น้องชาวแกลงเขาชะเมาทุกท่านเขตสามเวลานี้เป็นเขตความหวังอันดับหนึ่งของประเทศไทย เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีผลในการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีผลในการที่จะชนะไปแล้วไปเป็นฝ่ายไหน แต่เป็นเขตที่จะยืนยัน ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ หลังจากการจัดตั้งรัฐบาลตระบัดสัตย์ครั้งนี้คนไทยจะลงโทษพวกเขาแบบไหนด้วยการกาพรรคก้าวไกล คราวที่แล้วคุณไอทำไว้ สองหมื่นเก้าพัน กว่าคะแนนชาวแกลงชาวเขาชะเมาที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ทุกคนผมมั่นใจว่ากาอยู่แล้วรอบนี้ผมขอให้คุณโยเบอร์หนึ่งไม่ต้อง สองหมื่นเก้าพัน ทำมาเลย หกหมื่น คะแนน มาทำให้คนทุกคนทุกพรรครู้เสียทีว่าการเมืองไทยหลังจากนี้สัจจะสัญญาต่อประชาชนคือสิ่งที่คนไทยต้องการ และนี่คือภารกิจของชาวแกลงเขาชะเมาทุกคน